โอเคครับ สวัสดีเหมือนเดิมวันนี้จะมาอัปเดตนะครับ เว็บไซต์ขุดเหรียญ Litecoin นะครับ ก็คือเว็บนี้เลยนะ สำหรับเว็บนี้ผมได้ทำการ รีวิววิธีการสมัครแล้วก็วิธีถอนไปแล้วเนาะนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าไม่ใช่สิ จะมาอัปเดตว่ามันยังถอนได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่งกระเป๋าที่ผมใช้ก็เป็นกระเป๋า Faucetpay นะครับ โอเคนะ เข้าไปเอาในกระเป๋า Faucetpay ก็สำหรับคนใหม่ที่ยัง ไม่เคยติดตามช่องผมนะครับ ถ้าหากว่าเลื่อนมาเห็นคลิปนี้ก็ อยากฝากให้ดูจนจบก่อนนะครับ ก่อนที่ท่านจะ ขุด นะ ก่อนที่ท่านจะสมัครขุดนะครับ ดูให้แน่ใจก่อนว่า มันสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ ก็เมื่อก่อนมันก็ถอนได้แหละนะครับ แต่ตอนนี้จะมาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่ามันยังถอนได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ต้องเป็นกระเป๋า Faucetpay เท่านั้นนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูว่ามันยังถอนได้หรือไม่นะครับ ถ้าหากว่ามันถอนไม่ได้เราก็แค่ทิ้งไปนะครับ สำหรับผมเน้นใช้ ขออภัย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรพูดติดๆขัดๆนะครับ ขออภัยด้วยนะ โอเค ถ้าหากว่ามันถอนไม่ได้เราก็แค่ทิ้งไปนะครับ หาเว็บใหม่มาขุดเนาะนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้านี่มันก็ขุดให้เหมือนเดิมครับ ในยอดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จริงอยู่ที่เรามี ตรงนี้เป็น 1,000 นะครับ 1,600 ซาโตชินะครับ แต่ว่าพอเราไปถอนจริงๆเนี่ย มันลดเป็นครึ่งเลยนะครับ มันลดเป็นครึ่งเลยนะครับ โอเค เราไปดูวิธีถอนนะครับ ว่ามันยังถอนได้หรือเปล่า นะครับ ไปที่ withdraw เลย อะไรเนี่ย หน้าโฆษณาอีกแล้ว โอเค ไปถอนกัน มันจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ คนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเอากระเป๋าอื่นเนี่ย มันก็จะมีขั้นต่ำในการถอนเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเป็นกระเป๋า Faucetpay ก็ถอนขั้นต่ำ50 ซาโตชินะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมียอดอยู่ที่ 1,000 กับ 50 ซาโตชิเนาะ ดูซิว่ามันถอนได้หรือเปล่านะ เมื่อก่อนมันถอนได้นะครับ เว็บนี้ผมถอนประจำเลยนะครับอ่ะ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันบอกว่าเงินในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยไม่เพียงพอนะ มีเงินไม่เพียงพอสำหรับการทำธุรกรรมนี้นะครับ มันบอกว่าแบบนี้นะครับ ตอนนี้เว็บไซต์มันเงินมันหมดนะครับ เงินในเว็บไซต์ของมันตอนที่ผมได้รีวิวไปตอนแรกๆนะครับ มันมีเหรียญให้เราแค่10 LTC นะครับนี่มีแค่ 10 LTC นะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่ามีคนขุดเยอะเลยนะครับ มันอาจจะเหรียญมันหมดเนาะ นะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากจะไม่เสียเวลานะครับ ก็ไม่ต้องขุดก็ได้นะ เราไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์เงินมันหมดแล้วนะครับมันถอนไม่ได้แล้วนะ มีเงินไม่เพียงพอนะครับ มันบอกว่าอย่างนั้น แต่ว่าสำหรับส่วนตัวแล้วก็ผมก็จะทิ้งไว้นะครับ เผื่อว่ามัน จะกลับมาจ่ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเว็บมันยังไม่ปิดใช่ไหมเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเว็บมันปิด ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่เว็บมันยังเข้าได้เหมือนเดิมครับ นะครับ มัน เข้าได้เหมือนเดิมนะครับ มันยังไม่ปิดนะครับ ก็มีบางเว็บที่ ผม ขุดไปแล้วมันก็บอกว่า กำหนด อีกเดือน 2 เดือนมันก็จึงจะกลับมาอะไรแบบนี้นะครับ มันก็กลับมาจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่เว็บนี้นะครับ ไม่ใช่เว็บนี้เป็นเว็บอื่นนะครับ นะ โอเค ส่วนตัวก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ นานๆก็เข้ามาดูว่ามันอาจจะเติมเงินก็ได้นะครับ บางครั้งทางเว็บเขายังไม่ได้เติมเงินเนาะนะครับ โอเคสำหรับใครที่ขุดอยู่ก็พิจารณาเองนะครับ ว่าท่านจะเข้ามาดูทุกวันหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าไม่อยากเสียเวลาก็ทิ้งไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ